กลุ่พระเครื่องเมืองคนแก่งศิลาแรงใหญ่ กล้วยไข่หวานน้ำมันลานกระบือ ครับผมคลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองครับ คลิปนี้นะครับธนัทพาท่านผู้ชมมากราบสักการะศาลหลักเมืองนะครับผมเดี๋ยวเรากราบสักการะไปพร้อมกันครับ
เสียงแตรที่ท่านผู้ชมได้ยินนะครับ คือเสียงแตรจากการสักการะของผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา บอกได้เลยครับว่าศาลหลักเมืองที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ ในทุกๆวันนะครับก็จะมีผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาขอพรกับสักการะศาลหลักเมืองนะครับ เยอะแบบนี้ทุกวันเลยครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นบนบานศาลกล่าวในด้านเรื่องการเงินการงานความรักนะครับผมก็มักจะสมหวังดั่งพรที่ขอไว้ครับ คลิปนี้นะครับธนัทก็ถือโอกาสขอพรให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม แฟนรายการช่องธนัทเรียวมาสเตอร์ด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทำกิจการงานใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการ และท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อย่าลืมแวะมากราบสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ